จะเกิดขึ้นได้โดยง่ายโอเคไหมลูก ตกลงเราเป็นผู้มีบุญมากน้อยแค่ไหนตอบยายสิ มากมายมหาศาลนะลูกการที่ได้มีโอกาสอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องของบุคคลที่ว่าอัธยาศัยมีแค่ชาตินี้หรือเปล่า มีแค่ชาตินี้หรือเปล่า ไม่ เรามีอัธยาศัยแบบนี้มายาวนานแล้วให้ลูกรู้ไว้นะเรามีอัธยาศัยแห่งความเป็นผู้มีกายบริสุทธิ์มีวาจาที่บริสุทธิ์มีใจที่บริสุทธิ์ลูกถึงถูกยกฐานะขึ้นมาในสถานที่นี้ ผู้ใดก็ตามที่เข้าถึงสรณคมผู้ใดก็ตามที่เข้าถึงกุศลศีลบุคคลเหล่านั้นเขาเรียกว่าเป็นบุคคลผู้มีปัญญาดี รู้เข้าใจไหม เพราะพระรัตนตรัยนั้นไม่ควรค่าแก่ผู้ต่ำทราม นี้เป็นคำในพระไตรปิฎกนะลูกนะไม่ใช่ใหญ่พูดไม่ดีนะ พระรัตนตรัยไม่ควรค่าแก่ผู้ต่ำทราม เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ลูกเข้าถึงพระรัตนตรัยถูกไหมลูกที่กล่าวพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังทุติยังตติยังสามระดับใช่ไหมสามครั้งว่าเรานั้นจะตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์นะคะสิ่งเหล่านี้ถามว่าถ้าใคร กล่าวด้วยความนอบน้อมด้วยความ ปราโมทย์ปีติมีความสุขลูกคิดว่าลูกจะมีความสุขต่อไปยิ่งขึ้นกว่านี้ไหม มี มันจะมีความสุขมากลูกแต่เวลาลูกกล่าว ปาณาติปาตาพุทธังสรณังคัจฉามิจิตใจไม่เอิบอิ่มยินดีเลยชีวิต